สวัสดีค่ะ พิราธิพรัตน์ค่ะ ปัจจุบันพี่เป็น Senior Consultant ในบทบาทหน้าที่ของ Quality Analyst หรือว่า QA ค่ะ และพี่ยังมีประสบการณ์ในการทำงานในสายงาน QA มามากกว่า 15 ปีด้วยกัน ตั้งแต่เป็น Quality Assurance Engineer QA Lead และ Consultant หรือที่ปรึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะสำหรับเนื้อหาในคอร์สนี้นะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการทดสอบซอฟต์แวร์ค่ะ และ Software Development Life Cycle หรือว่าขั้นตอนหรือว่ากระบวนการในการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าใจภาพรวมนะของซอฟต์แวร์นะคะ แล้วก็เข้าใจบทบาทหน้าที่ของ QA นะคะว่าในแต่ละขั้นตอนการทำงานเนี่ย QA เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยพี่ก็จะอธิบายถึงประเภทของการทดสอบต่างๆนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถทำได้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ แล้วคอร์สนี้เนี่ยก็ยังจะพูดถึงตัว Agile Testing นะคะ ซึ่งก็เป็นแนวคิดในการทดสอบซอฟต์แวร์ใน Agile Software Development นะคะ ว่าหลักการการทำงานแบบ Agile หรือว่า Agile Testing เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แนวคิดหรือว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ยอย่างเช่นพวก Whole Team Approach เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วคอร์สเนี่ยก็จะเหมาะนะคะสำหรับผู้สนใจทั่วไปเลยนะคะ ที่อาจจะไม่ได้มีความรู้พื้นฐานมาก่อนนะคะ ก็สามารถฟังคอร์สนี้แล้วก็เข้าใจได้ค่ะ หรือว่านักศึกษานะคะทางด้าน IT นะคะที่กำลังจะเรียนจบแล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับพื้นฐานของการทดสอบซอฟต์แวร์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ รวมถึงอาชีพอื่นๆนะคะ ในสายงานเทคโนโลยีนะคะ ที่อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานในการทดสอบซอฟต์แวร์เนี่ยหรือว่า software testing เนี่ยว่าคืออะไรแล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรบ้างเนี่ยคอร์สนี้ก็เหมาะมากๆเช่นกันค่ะ ประโยชน์นะคะที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับนะคะจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทดสอบซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยคำนึงถึงคุณภาพของซอฟต์แวร์เวลาที่เราทำการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ ยิ่งถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่อยู่ในทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานในสายงานนี้เนี่ยการที่เราคำนึงถึงคุณภาพของซอฟต์แวร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปติดตามชมกันในบทถัดไปได้เลยค่ะ